สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเมนูหมูเด้งนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ สูตรของเราไม่ใส่แป้งด้วยนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ หมูเด้งที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถนำไปทำเมนูต่างๆได้นะคะ เช่นลวกจิ้มหมูเด้งนะคะ หรือว่าทำเป็นข้าวต้มหมูก็ได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ มาค่ะ มากินหมูเด้งด้วยกันค่ะ ฝากติดตามช่องนายแมนโผล่เล็กน้อยทาง YouTube Channel กดถูกใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ